โอ้โอ้อ้อไอ้เจ้ามนุษย์โดนฉันล้างแค้นแน่ฉันจะยิงแกให้เป็นจูนยิงแม่งเลย ตุ้มตุ้มเฮ้อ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 
ช่วยด้วยครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมไม่อยากเป็นเนื้อวากิว <laughs> วัวจะย่างสดผมแล้วทุกคนกดทีกดที มาแล้วไฟจะมาแล้วเอ้ย ขอบคุณครับที่กดให้ผมได้สมุดแล้วเจอดีแน่เจ้าวัวเตรียมตัวตายซะเป็นเนื้อวากิวซะเลยเผาแม่ง
กูโดนเผา
เหตุการณ์เมื่อ10 ปีที่แล้ว เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง เหตุการณ์อันน่าสลดในตอนนั้น ที่ได้พรากทั้งพ่อและแม่ของเด็กชายคนนี้ จึงทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นเด็กที่มีปมไร้พ่อและแม่ แต่ทว่าได้มีชายแก่ผู้หนึ่งได้เดินมาที่เกิดเหตุ และได้เจอเด็กที่กำลังนอนร้องไห้อยู่ ชายแก่ผู้นั้นก็ได้เก็บเด็กคนนี้มาเลี้ยง และได้ตั้งชื่อว่าเฟียว หลังจากที่เด็กคนนี้อายุได้ 15 ปี เขาได้เริ่มศึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อ 10 ปีที่แล้วมาตลอด แต่ไม่เจอข้อมูลอะไรเลย หลังจากนั้นมีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ได้นำพาเขาเข้าไปเรียน และโรงเรียนแห่งนี้ถูกขนานนามว่ามีเหล่าพ่อมดและแม่มดอาศัยอยู่ ที่นั่นมีทั้งเวทมนต์ ทั้งสัตว์ในนิยายที่ผู้คนไม่เคยพบไม่เคยเห็น เช่น โทร ไฮด้า มังกร และสัตว์ในตำนานอีกมากมาย เรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ จะเป็นยังไง รอติดตามรับชม Wizardry Academy
夢とリアルの合間、混ざり合って溶け出した黒が飲み込んでゆく。見上げた空はいつも大きすぎてちっぽけな僕を笑ってるような意味のないことだと一つもないんだ。失うことでしか手に入らないものもまたいつか結びついて答えにつながってくから、止まることない悲しみ超えてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカウントダウン。目指す未来はまだつかめないけど、傷が増えた側の僕は昨日の僕よりもほんの少しだけ強くなれた気がした。何度でも何度でも立ち上がり始めよう。ゲームのようにまた繰り返す世界に終わりを。
นี่เลิฟนายจะเป็นอะไรไหมอ่ะฉันเป็นห่วงนายมากเลยนะเนี่ย <laughs> โดนไฟไหม้ขนาดนั้นน่ะนายจะไม่ตายใช่ไหม
เออ อาจารย์ครับ ผมจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกแต่ไม่ต้องตกใจนะ ไฟมันไม่ได้แรงมากนะ จริงๆมันก็แค่เจ็บๆแสบๆคันๆ เธออาจจะแค่วิตกกังวลไปเองนะตอนเนี้ย แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวมันจะหายแน่
ศาสตราจารย์ครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากส่องกระจก ผมรู้สึกว่าตัวเอง ผิวไม่ไหม้ยังไงไม่รู้ครับ
ถ้าเธอพูดขนาดนั้นก็ ลุกขึ้นมา เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูเอง เอาล่ะนักเรียนยืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆไว้นะ อาจารย์ทำการไล่เวทร่างโคลนน่ะ
ครับผม
แล้วก็ อย่าตกใจล่ะ อุบาฟาโซมุส
เออ นี่คือร่างของผมจริงๆใช่ไหมครับ
<sighs>
โอ้ ผิวเกรียมเลย
เสียใจด้วยนะ
แล้ว มันมีวิธีแก้ไหมครับ
ไอ้วิธีแก้น่ะมันก็มีอยู่หรอกนะ แต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้น้ำตามังกรน่ะ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดน่ะ มันก็มีอยู่หรอก ก็คือต้องรอให้ เธอเรียนจบกันน่ะ ไม่งั้นถ้าเธอฝืนทำมันจะเป็นการผิดกฎโรงเรียนไป
จริงเหรอครับ ผมต้องรอมาถึงปิดเทอมไหมเหรอ โอ้เป็นอย่างนี้เป็นลมดีกว่า
เสียใจด้วยนะเลิฟ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีนี่บิ๊กฉันเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยนายจำทางถูกใช่ไหมเนี่ยห้องพยาบาลอ่ะ
ใกล้ถึงแล้ว ฉันไม่เคยหลงมาก่อนนะแต่ว่าเรื่องที่เราจะหลงเนี่ยช่างมันก่อนเถอะเอาว่าอนาคตที่จะเกิดต่อจากนี้เนี่ยฉันว่าเราโดนหักคะแนนหมดแน่เลยนะเฟี้ยวบ้านเราน่าจะไม่เหลือคะแนนแม้แต่สักคะแนนเดียว
เออ ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยฉันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันก็แปลกๆตั้งแต่ฉันไล่มนต์ครั้งแรกละ
ฉันน่ะรู้ดีว่านายไม่ตั้งใจแต่ว่านายเก็บคำแก้ตัวของนายไว้ใช้กับอาจารย์คนนั้นเถอะนายเชื่อฉันเถอะเขาไม่เชื่อนายหรอก
เฮ้ยรอบที่แล้วโดนทำโทษและอีกอย่างเรายังไม่พ้นโทษเลยเราต้องกลับเข้าไปในคุกอีกอ่ะ
อือหือ
เฮ้ย
สวยแล้วเรา
เอาล่ะงั้น
ช่างมันเถอะเฟี้ยวงั้นเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นห่วงเพื่อนขนาดไหนเราไม่ตั้งใจทำทำสีหน้าเศร้าๆเขาไว้ตอนเข้าไปในห้องพยาบาล
ได้
อือหือไป
เฮ้ยฉันผิดไปแล้ว
เออฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว
เออแบบนี้มันดีใช่ไหม
ทางไหนวะ เออทางไหนวะ
นายจำทางถูกใช่ไหมเนี่ย
ฉันทำทางถูกนะเพื่อนฉันไม่เคยหลง
อ๋อ นั่นเอ้าเอนี่
ทางนั้นปะวะ
เอ้าเอ
อ้าว อ้าว ทำอะไรตรงนี้น่ะ
อ๋อ
เอ้าไอ้ขี้กลัว
พอดี พอดีจะมาห้องพยาบาลอ่ะ
หายดีแล้วเหรอ
เออใช่หายดีแล้วเหรอ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ
โอ้ยไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วฉันไม่ห่วงแทบแย่เลยเนี่ย
เออ
แต่ว่าคนที่อ่อนแอเท่านั้นแหละที่จะเข้าห้องพยาบาลฉันไม่เห็นจะเข้าเลย
นะ
<chuckles> ฮอ
แล้วว่าแต่นี่คือไม่เป็นไรจริงใช่ไหม
อืม ก็แผลนิดหน่อยน่ะ ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่ใช่แกล้งว่าอูไม่ไปเรียนใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเฟี้ยวนอนนิ่งขนาดนั้นเราปลุกยังไม่ตื่นเลยเฟี้ยวเอ้ย
อือ
เออฉันก็แค่พูดเล่นเฉยๆแหละฉันก็แซวเล่นแต่ว่าไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วล่ะเออพอดีแล้วเออฉันเผลอไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อืม
เออเธอเห็นคนที่เข้าห้องพยาบาลกับเธออีกคนหนึ่งไหมอ่ะผมฟ้า
อืมไปทำอะไรมาเหรอ อืม คนเกรียมๆน่ะเหรอ
ๆหืมเกรียมๆใครวะ
ฮะเกียมเกียมไข่
ไม่คุ้นเลย
นอนซมอยู่ตรงพื้นน่ะ
เฮ้ยไม่งั้นก็แสดงว่าไม่รู้ว่าเฟี้ยวผิดคนแล้วมั้งไอ้นี่น่าจะเนี่ยเพิ่งตื่นก็เป็นงี้แหละไปเถอะ
ฮะ มันจะใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกเฮ้ยเรามาไม่ผิดห้องหรอกห้องพยาบาลมีห้องเดียวเฟี้ยวเอ้ย
ผมเหลือง โอเคโอเคได้ ต้องทำหน้าเศร้าเขาไว้ฉันผิด
อืม
เธอก็ตามมาเลยอย่าขี้กลัวฉันบอกให้ว่าเรื่องต่ออย่างนี้แล้วก็เธอต้องรับรู้ไว้
เอง เฮ้ยฉันทำให้บ้าน
อืมเรื่องอะไรเหรอ
ฉันว่าอีกไม่นานอ่ะ ฉันว่าอีกไม่นานบ้านวาโลริสนี่น่าจะคะแนนน่าจะศูนย์แล้ว
ใช่งั้นแหละที่ฉันจะพูด
อ่ะ
<sighs>
อ่ะศาสตราจารย์
อ้าว เออ พวกผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
เออ เออลองให้ด้วยก็ได้เออ ศาสตราจารย์ครับ
หืม
เออ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทำไม
ทำไมเขามานอนพื้นไม่นอนเตียง
ใช่เขาเป็นหนักขนาดนี้เหรอครับอ้าว
เขาเป็นลมน่ะ เขาตกใจที่เขา ตัวไหม้เกรียมขนาดนี้
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เหมือนเขาจะโดนเวทมนต์แปลกๆนะ
ไหนขอดู ไม่แปลกเกิดอะไรขึ้นไหม
ไหนข อดูเต็มเต็ม
โอ้โห
โอ้อืม
เกรียมเลยทีเดียวเชียว นี่ใช่คนเดิมไหมเนี่ย
เออ ตายละแล้วแบบนี้จะพอช่วยอะไรเขาได้ไหมครับศาสตราจารย์ให้เขาหายจากการที่เป็นบาดแผลไหม้เกรียม
ก็คงต้องรอเขาเรียนจบนั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้ใช้ยาสีฟันทาเลี่ยงครับ
เออใช่ต้องใช้ยาสีฟันใช่ไหมบิ๊ก
ใช่เอเกียมเลยเนี่ยทำไงอะ เออไงบอกเขาอาจารย์มาสิว่าเกิดอะไรขึ้น
เออคือว่าจริงๆแล้วต้นเหตุมันก็คือมาจากผมล่ะครับศาสตราจารย์
มาจากเธอเนี่ยนะ
ใช่ครับคือว่า หนังสือเล่มนี้อะครับผมทำการไล่เวทใส่เขาตอนที่ประลองกับเขาแล้วอยู่ดีไฟก็ ลามใส่ตัวเขาเต็มที่เลยผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ในที่สุดฉันก็เจอพวกนายสักทีรู้หรือเปล่าพวกบ้านวาเลริสมันเอาอีกแล้วนะ
อ้าวทำอะไรเหรอ
ก็แบบว่าทำเรื่องให้โดนหักคะแนนไง
ฮะเขาไปทำเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อใช่กำลังจะเล่าพอดีคือฉันไปได้สมุดแบบลึกลับมาน่ะแล้วก็มันก็แค่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยทำให้สีผิวเปลี่ยนเป็นสีดำน่ะก็แค่ทำให้น่ากลัวนิดหน่อยอะนะ
แล้วสิ่งที่นายต้องการตอนนี้อ่ะคือนายต้องการอะไรไง
ถ้าเกิดว่าบ้านวาเลริสทำให้บ้านเวเนโรเวียได้รับบาดเจ็บพวกเขาก็จะโดนหักคะแนนพวกเราก็จะกลายเป็นที่หนึ่งยังไงล่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
อืมแล้วที่บอกว่าบ้านเบเนโลเวียนี่ได้รับบาดเจ็บนี่บาดเจ็บมากแค่ไหนอ่ะ
มันก็ไม่ได้เจ็บมากหรอกก็แค่แสบๆคันๆน่ะอย่างที่เขาบอกมานะ
แล้วหนังสือที่นายได้มาน่ะนายได้มาจากไหนอ่ะ
เออฉันมีคนช่วยน่ะแบบว่าเขาแค่บอกว่าถ้าใช้สมุดนี้จะทำให้เกิดแค่โดนเผาเล็กน้อยน่ะแค่แสบๆคันๆไม่ได้เป็นอะไรมากไม่อันตรายถึงชีวิตหรอกนะ
อืมนายนี่ฉลาดจริงๆเลยมันจะทำให้พวกเราได้คะแนนจนกลายเป็นที่หนึ่งตลอดเลยใช่ไหม
แน่นอนสิ ฉันน่ะจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราได้ที่หนึ่ง เหมือนรุ่นก่อนๆยังไงล่ะ
ฮ่างั้นเธอตามศาสตราจารย์มานี่น่ะ
ได้ครับศาสตราจารย์ นี่เอบิ๊กงั้นเดี๋ยวฉันไปหาศาสตราจารย์ก่อนนะ
อืมเจอกันพรุ่งนี้นะเฟี้ยว
ฮะพรุ่งนี้เหรอ
อ๋อ อ่ะวันนี้เหรอโอเคเจอกันวันนี้นะเฟี้ยว
เจอกันเอ เฮ้ยเจอกันบิ๊ก จะโดนอะไรไหมเนี่ย อ่ะ ขอโทษครับ
ไม่สิอาจารย์แค่จะขอดูหนังสือนั่นน่ะ
ครับศาสตราจารย์
เออ ฮะ นี่เธอไปได้มายังไงเนี่ย
เออคือก็ได้มาจากในกล่องวิชาครับเห็นว่าเป็นชื่อผมก็หยิบมาหนังสือเล่มนี้
ในกล่องเนี่ยนะ
ใช่ในกล่องที่เรียนที่เมื่อวานนี้ผมเรียนกับอาจารย์แบงค์
นี่มันเป็นหนังสือที่อันตรายมากเลยนะ
ฮะ เหรอครับ
แค่เธอมีความแค้นที่อยากจะฆ่าใครสักคนมากพอมันก็สามารถฆ่าคนนั้นได้เลย
จริงเหรอ แล้วเพื่อน เพื่อนบ้าน เบเนโลเวียนี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ่า ก็ยังดีที่เธอไม่ได้มีความแค้นมากขนาดนั้น
อ๋อ
อ่าบาย งั้นอาจารย์ขอยึดสิ่งนี้ไว้แล้วกันนะ
เออ ได้ครับ โชคดีจัง แล้ว มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอครับศาสตราจารย์
แค่เธอมีความแค้นมากพอน่ะ มันสามารถฆ่าคนที่เธอต้องการได้เลย
จริงเหรอครับ
แล้วมันก็เป็นหนังสือที่มีเล่มเดียวในโลกด้วย มันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้
ฮะแล้วมันไปอยู่ในกล่องนั้นได้ยังไงครับ
อาจารย์ก็ไม่รู้ งั้นเธอตามอาจารย์มาอาจารย์ทำอะไรให้ดู
ได้ครับศาสตราจารย์ พวกบ้านดาวเวนนี่หว่า อ้าว เอ้ย
เออเออรีบไปทำอะไรกันวะน่ะ
เอ้ย ไม้กวาด
ศาสตราจารย์กับเจ้าคนดังนั่น รีบไปไหนกันอะ เธอคิดว่าไงอะ
ฉันคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับสมุดที่นายพูดถึงก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อ๋อถ้าเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกคนที่ให้ฉันมาน่ะไล่เวทกันไว้แล้วว่าใครเป็นคนส่งต่อนะนะ
นายแน่ใจใช่ไหม
ใช่ฉันไว้ใจเขาได้ เพราะฉะนั้นน่ะพวกเราปลอดภัยแล้ว
โอเค
ศาสตราจารย์พาผมมาทำไมเหรอครับ
จะทำให้ดูนะว่าหนังสืออย่างนี้มันใช้ยังไง
ฮะ
แต่ว่าถอยไปห่างๆเลยนะมันอันตรายนะ
ได้เลยครับ
โบวินัสคอนจูรัส ไฟโบ
โอ้ โอ้
นี่แหละความอันตรายหนังสือนี้
วัวตายเลยเหรอ
เพียงแค่เธอมีความแค้นมากนะ มันก็สามารถฆ่าคนได้เลย
แสดงว่าศาสตราจารย์มีความแค้นเหรอครับ
มันก็เป็นเรื่องอดีตนั่นแหละ เพื่อนศาสตราจารย์เขา
เขา
ฆ่าแม่ น่ะ
เหรอครับ
ช่างมันเถอะมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วล่ะ
โอเคครับแล้วแบบนี้ หนังสือเล่มนี้มันอันตรายมากๆแสดงว่า มันต้องไปเก็บที่ที่ปลอดภัยใช่ไหมครับศาสตราจารย์
ใช่แล้วล่ะ ศาสตราจารย์จะเอาไปเก็บไว้ที่ห้องต้องประสงค์น่ะ
ห้องต้องประสงค์ ฮะคือห้องอะไรครับ
ก็ห้องไว้ที่เก็บของพวกนี้ไง เก็บของอันตรายพวกนี้นี่แหละ
อ๋อ
ตามมาสิ
ครับได้เลยครับศาสตราจารย์
ฉันว่านะอย่าขี้กลัว ฉันว่าเฟี้ยวน่าจะไม่รอดแล้วแหละเขาว่าฉันว่าอาจารย์น่าจะพาไปหาอาจารย์น่ากลัวคนนั้นนั่นแหละนะ
หืม ฉันว่าเฟี้ยวโดนหักคะแนนพฤติกรรมแน่เลยอ่ะ
ฉันว่ามันไม่น่าจะหักแค่เฟี้ยวคนเดียว
แล้ว คะแนนบ้านเราล่ะ
ไม่น่าเหลือแล้วแหละเอ้ย
เออ คะแนนบ้านเราไม่น่าเหลือสักคะแนนแล้วนะเนี่ย
เออไปนานซะด้วยฉันว่าเผลอๆเฟี้ยวอาจจะโดนไล่ออกเลยก็ได้นะ
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
จะมารู้ได้ไง
แย่แล้วสิ
ไปนานขนาดนี้ฉันไม่รู้หรอก
คงจะเป็นแถวนี้แหละตามมาสิ
ได้ครับศาสตราจารย์ ที่ซ่อน
นี่ไง
ฮะ คืออะไรครับศาสตราจารย์มันก็แค่กำแพงไม่ใช่เหรอครับ
ดูนี่แล้วกันนะ
ครับ
ผู้ที่หาเจ้าจะหาเจ้าไม่เจอ ส่วนผู้ใดที่ไม่หาเจ้าจะเจอเอง
ฮะ โอ้ย นี่เหรอครับ
นี่แหละทางไปนะ
ห้องต้องประสงค์
ใช่แล้วล่ะ
โอเคครับ
ตามมาซิ
ได้เลยครับศาสตราจารย์ ที่นี่มันห้องต้องประสงค์เหรอครับศาสตราจารย์
ใช่แล้วล่ะ เป็นห้องที่เก็บความลับทุกอย่างไว้นะ
โอ้ แสดงว่าที่นี่จะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเก็บสมุดเล่มนี้ใช่ไหมครับศาสตราจารย์
ก็คงเรียกอย่างนั้นได้แหละ และฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ศาสตราจารย์จะเก็บไว้ตรงไหนครับ
นี่ไง
อ๋อ
Break Undo ก็คงหวังว่ามันจะต้องปลอดภัยละ
โอเคครับ มันอันตรายมากจริงๆ
ยิ่งคนที่มีความแค้นแล้วด้วยนะ
ครับศาสตราจารย์